สวัสดีครับผม ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นนี้ จนเกิดการดิสรัปอย่างมากมาย ทำให้ธุรกิจที่อยู่มานาน แต่แทบไม่เคยปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยต้องล้มหายไป ซึ่งในคลิปนี้ผมจะขอหยิบเรื่องทุนวิจัย และการพัฒนานวัตกรรมที่ไม่ได้มีไว้สำหรับนักวิจัยเท่านั้น แต่ในวันนี้ทุนต่างๆ ได้เปิดกว้างสำหรับผู้ประกอบการหรือคนทั่วไปที่มีนวัตกรรม และต้องการจะก้าวสู่การสร้างธุรกิจด้านนวัตกรรมอีกด้วย ก่อนอื่นผมขอเท้าความให้เห็นภาพว่าทำไมช่วงหลังมานี้จึงมีทุนนวัตกรรมให้กับผู้ประกอบการครับ หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องของ Thailand 4.0 ซึ่งหนึ่งในสาระสำคัญ คือการระบุ sector ศักยภาพที่ไทยมีโอกาสเติบโต ซึ่งก็คืออุตสาหกรรมอนาคตของไทยนั่นเองครับ โดยเรียกกลุ่มนี้ว่าอุตสาหกรรม New S Curve ทีนี้ New S Curve มีอะไรบ้าง ทั้งหมดมี 5 อุตสาหกรรมครับ ประกอบด้วย 1. หุ่นยนต์ 2. การบินและโลจิสติกส์ 3. การแพทย์ครบวงจร 4. เชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ และ 5. ดิจิทัล โดย 5 sector นี้ต่อยอดมาจากอุตสาหกรรมปัจจุบันที่เรามีความเข้มแข็งอยู่แล้ว ดังนั้นการจะสร้างอุตสาหกรรมอนาคต อีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นอย่างมาก คือนวัตกรรมครับทำให้ภาครัฐต้องผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจัง ในช่วงเริ่มต้นเราจะได้ยินเรื่องยกงานวิจัยลงจากหิ้งทำให้มีความพยายามในการคัดสรรงานวิจัยที่มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์ และหานักลงทุนที่สนใจมาจับคู่กับงานวิจัย ต่อมามีการขยับขยายใส่งบประมาณเพิ่มเติม โดยเริ่มมีทุนวิจัยเพิ่มมากขึ้นในหมู่นักศึกษาและนักวิจัย และปัจจุบันงบประมาณเหล่านี้ได้ขยายวงสู่ผู้ประกอบการ เพื่อให้ใกล้ความจริงในการสร้างอุตสาหกรรมอนาคต ผลักดันการคิดค้นนวัตกรรมให้ตอบสนองในเชิงธุรกิจได้จริง ดังนั้น ทุนวิจัยและการพัฒนานวัตกรรมส่วนใหญ่แล้ว จะมุ่งเน้นไปที่อุตสาหกรรม New S Curve ครับ และเพื่อให้ผู้ประกอบการเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ทุนเหล่านี้จะถูกผลักดันด้วยความร่วมมือของหลายหน่วยงานทั้งรัฐและเอกชน ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงปลายปีที่แล้ว ทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับสถาบันไทยเยอรมัน ได้จัดโครงการทุนสนับสนุน การพัฒนาระบบอัตโนมัติ สมาร์ทเทคโนโลยีสำหรับปีงบประมาณ 2565 โดยทุนนี้จะให้แก่ผู้ประกอบการที่ได้รับการคัดเลือก หรือทุนสนับสนุนโครงการด้านสุขภาพและการแพทย์สำหรับผู้ประกอบการ SME ของสถาบันนวัตกรรมเพื่ออุตสาหกรรม หน่วยงานภายใต้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือสอท.ซึ่งเพิ่งจะหมดเขตไปเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆที่หยิบยกขึ้นมาให้เห็นว่านี่เป็นบันไดขั้นหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการก้าวสู่ธุรกิจนวัตกรรม นอกจากนี้ยังมีโครงการรูปแบบอื่นๆที่ผู้ประกอบการไทยสามารถเข้าถึงได้ เช่น การขอรับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ซึ่งมีหลายมาตรการที่เหมาะสมกับธุรกิจด้านนวัตกรรม ครับ แน่นอนว่ายังมีโครงการอื่นๆอีกมากที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึง หรือแม้แต่อาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน อย่างไรก็ตาม ผมหวังว่าโครงการเหล่านี้ คงทำให้ผู้ประกอบการไทยเห็นภาพว่าเราเองก็สามารถขอทุนสนับสนุนการวิจัยและพัฒนา ไปจนถึงสิทธิประโยชน์อื่นๆได้ และสำหรับ M Report เอง ทางเราก็จะมุ่งหาโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ ไปจนถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องมานำเสนอให้กับทุกท่านทราบ ผ่านช่องทางต่างๆของเราต่อไปครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดที่สนใจฟังรายการครั้งถัดไป สามารถกด Subscribe ได้ที่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรม และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ